ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อนะครับผม
สวัสดีพ่อไสวนะคะ
สวัสดีทางช่องนิว พารวยนิวพาโชคน้องพารวยแล้วก็ดวงพารวยและ FC ทุกๆท่านนะครับ
ครับ ครับผม
นับเป็นยังไงเนาะ
<chuckles>
<laughs> ขึ้นบนตลอด
<chuckles>
ค่ะ
ครับ เห็นคุณพ่อว่าโค้งสุดท้ายคุณพ่อฝันยังไงนะครับพ่อ
โค้งสุดท้ายฝันว่าอะไรขึ้นเขาขึ้นเขาลงเขา
อ๋อครับ
ขึ้นหน้าผาขึ้นหน้าผาของเขาตะแบกนี่ละ
ก่อน ก่อนเลขออกใช่ไหมพ่อ
แม่น ก็คิดว่าโอ้ขึ้นเขาลงเขานี่เรียกนี่ ย่านขึ้นบนอีกอยู่เด้อว่าซั่นดอก
อืมครับ
แม่นอีหลี
ขึ้นบนจริง
แม่นงวดก่อนนั่นก็ฝันว่าอันแบกเขาขึ้นรถเนาะ
ๆครับ
ค่ะ
90นั่นนะ
แบกเข้าขึ้นเออ
เออมันก็ขึ้นบนเนาะ
ขึ้นบนตลอด
อ๋อครับอันนี้ท่านผู้ชมถูก50อ๋อก็ดีใจกับท่านผู้ชมด้วยเนาะที่มีโชคมีลาภเนาะ นะครับผม
ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่เพิ่นถึกเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคัน
ดีใจ นำอยู่ผู้ถึก
ค่ะ
ครับ
ถ้าฝันว่าขึ้นที่สูงนี่ <chuckles> ก็กันบนไว้นำเนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่น
ครับ ถ้างั้นงวดนี้ถ้าท่านผู้ชมคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ขึ้นบนก็ให้ซื้อกันไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าบางที
เพราะ ว่ามันมักขึ้นบนเนาะ
ครับ ก็คือในสูตรนี่มันเป็นล่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นมันเป็นสูตรหลัก
มันเป็นสูตรล่าง
ก็เคยคุยกับแอดมินอยู่งวดก่อนนี่นะคันงวดนี่ขึ้นบนอีกเปลี่ยนเป็นสูตรบนซะก็ยังว่าอยู่
อ๋อครับเปลี่ยนเป็นสูตรบนเลยใช่ไหมพ่อ ครับ
เปลี่ยนเป็นสูตรบนซะว่าซั่นแต่ว่าก็เป็นบนล่างเอานะ
ค่ะ
ครับพ่อ
เพราะว่ามันเป็นเลขล่าง เป็นบนล่างเอาให้เพิ่น
ครับ
คูณเอา
ครับแต่ส่วนใหญ่มันออกมันเคยจะออกตรงๆใช่ไหมพ่อ ที่ผ่านมานะครับ
ก็ออกตัวตรงนะตัวเน้นนั่นล่ะ
อืมแต่ก่อนก็ออกตัวตรงออกตัวเน้นเนาะพ่อเนาะ อืมแต่ว่าธรรมดาแหละครับผมของไม่มีรากเนาะบางทีมันก็ไปได้หมด แต่แอดมินก็ขอแค่ว่ามันถูกนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะเพราะว่าน้อยน้อยมากเลยนะครับผมที่จะมีคนถูกเนาะ
ผู้ลางคน ผู้ FC ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาตั้งแต่ตัวเน้นเนาะเอาตัวนี้เพิ่นก็ไปปีนเอานะไปกลับตัว
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือ
แต่ว่ามัน
แม่นอยู่ค่ะเนาะตัวเน้นบ่หลายเดะ
ไม่เยอะนะพ่อเนาะ มีแค่31 95แล้วก็97แค่นั้น
นั่นน่ะครับก็เป็น6ตัวเนาะ
ครับถ้ากลับก็เป็นแค่6ตัวก็ไม่เยอะนะครับผม
ก็ดีใจนำผู้ถือ
ครับ หรือว่า FC ท่านไหนอยากจะมีสินน้ำใจให้กับคุณพ่อก็
แต่ว่ามันก็บ่ตรงเป๊ะเลยเนาะ
ครับ
ใช่ปะงวดนี้มันอาจสิบ่ตรงเป๊ะบ่
ครับ
มันขึ้นบนมา3งวดละ
อืมครับ
คันซั้นเราเผื่อบนไว้นำเนาะค่ะสูตรล่าง
แม่นแต่ต้องบอกเพิ่นเพื่อบนอยู่แล้วนี่
ค่ะ
ครับ
อัน4ตัวนี่4ตัว4ตัวข้างบนนี่
ครับ ก็คือ
เพราะว่ามันเคยบนมันเคยขึ้นบน
ครับพ่อ แล้วทีนี้ที่คุณพ่อบอกว่าจะปรับเปลี่ยนให้เป็นสูตรบนนี่ปรับจริงไหมพ่อ
ก็ปรับอยู่แต่ว่าหั่นก็คือเก่านั่นละ
อ๋อครับ
วันมันเป็นสูตรล่างเนาะ
มันเป็นสูตรล่าง
ค่ะ
เฮาซื้อบนเอานำรถว่าซั่นดอก
อ๋อครับครับก็เอาคือเอาเป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
บ่เน้นแต่ล่างหั่นนะเอาบนพร้อม
ครับผม ครับ ให้กันไว้
แม่น
หรือว่าเอาแต่ตัวเด่นก็ได้กันบนไว้อย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับแต่ว่าตัวรองก็ สมมติพ่อให้ล่างก็เอาล่างอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ตัวรองก็เอาตาม แม่น เอากันไว้
ครับเอากันไว้
กันเป็นตัวกัน
ครับเป็นตัวกัน นะครับผม ทีนี้งวดนี้มาต่องวดให้เลยเนาะพ่อเนาะ
ต้องงวดตัวมื้อนี้ก็วันที่เท่าใด
วันนี้วันที่
9เด้
19 นะครับผม
ค่ะ
9หลังหวยออก2วันเนาะ
ค่ะ
ครับ
เลขหวยออกที่17
ครับ
8 19
คุณพ่อ ก็คำนวณต่อเลยแม่นบ่ค่ะ2วันที่ผ่านมา
คำนวณต่อแล้วเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเลขออกแล้วก็เฮ็ดเลยแล้วเฮ็ดเรียนๆไปเนาะเฮ็ดอยากรู้ว่ามันสิมาตัวใด
อืม ครับ
ค่ะ
หลัก10หลักหน่วยพวกเด่นเลขเด่นเลขวิ่ง
อ๋อครับก็ท่านผู้ชมนี่ขอกันมาเยอะเลยบอกว่าให้ตามแนวทางพ่อให้หน่อย
ค่ะเพราะว่ามันเข้าทุกงวดแม้ที่เราตั้งแต่เรามาถ่ายบ่ทันได้หลุดจักงวดอยู่นะคะ
อืมมันกี่งวดแล้วพ่อที่ว่าออกกล้องแล้วมันถูกเนี่ยครับ
แม่น4-5 งวดแล้วบ่
สี่
สี่
ตั้งแต่61พุ่นเด้มา
ค่ะ
ตั้งแต่61
61 36ให้36ออก 63 9ให้90ออก 09มาหันก็ให้97ออก79
ครับ ครับ ครับ
4 งวดติด
สี่ งวดเนาะพ่อเนาะ
สี่งวดติด
สี่งวดติด
แต่ว่าก่อนหน้านั้นบ่ได้นับเนาะเพราะว่าเราก็บ่ทันได้มาถ่ายตัวจริงพ้อนะคะ
แต่ก่อนหน้านั้นก็ถูกจนนับหลงแล้วครับผมเนาะ
ค่ะเข้าเรื่อยๆ
อืมก็ถูกเรื่อยๆของคุณพ่อเนาะเป็นสูตร ก็ถือว่าสุดยอดนะพ่อซื้อมาเยอะไหมพ่อสูตรนี้ ซื้อเข้ามาใช่ไหมหรือว่าพ่อเรียนมา
บ่ได้ซื้อดอก
คิดค้นจั่งซี้บ่คะพ่อ
เอา น้ำตาเอาน้ำลุงที่ว่านั่นล่ะที่บอกแต่ครั้งแรก
อ๋อครับลุงเป็นคนสอนให้ใช่ไหมพ่อ
แม่น ลุงเราให้
ค่ะ
ครับ
ต่องวดต่อ ของเรามา
ครับ
แล้วก็
แล้วก็เราก็มาปรับเอานำแหน่
อืมค่ะ
อ๋อคุณพ่อก็เอามาปรับเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ
แม่นๆมาปรับ
อืม
ค่ะเอามาปรับเพิ่มเติมพร้อมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อั่นคุณลุงเพิ่นก็เป็นคำนวณ แนวทางโชคลาภคือกันแม่นบ่คะสมัยแต่กี้
แม่นสูตรคำนวณคือกันล่ะ
อืมครับ
ก็แต่กี้ก็เข้าเรื่อยๆคือกันแม่นบ่คะพ่อ
แม่น แต่อันสมัยก่อนๆเนาะ
ครับ ก็คือมันแม่นมาตั้งแต่อยู่กับคุณลุงของคุณพ่อแล้วใช่ไหมครับ
ถูกมาตลอดคือกันของเราก็ได้
อ๋อครับ
เราก็ เราบ่ให้เรามีผู้บ่ให้อันคิดว่าอยากให้นั่นล่ะแต่ว่าลูกหลานเขาบ่สนใจเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเอานำเรามา
อ๋อครับ
สืบทอดว่าซั่นเถาะ
ครับสืบทอดมา <chuckles>
<laughs> สืบทอด
คุณพ่อขอสูตรมานะครับ
ค่ะ
ทีนี้เห็นคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าหลังคำนวณเลขล่างเสร็จเนี่ยคุณพ่อฝันดีเลยใช่ไหมพ่องวดนี้
เอ้ยซ้ำกับบ่ได้นอนว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีคัก
อืม ค่ะ
อ๋อ
ฝันมีตั้งแต่ตำรวจสิจับตำรวจไปจับ ที่แรกนั่นก็สิจับนั่น ไปไสดอกไปนอนอยู่นำบ้านเขาบัดผัดมีเด็กน้อยมันสิมามักนั่นล่ะวันเถาะ
ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าเด็กน้อยมัน ก็เด็กน้อยอีหลีเนาะสิมามัก ก็เลยโอ้ยนอนบ่ได้ดอกแบบนี้ว่าซั่นดอกเดี๋ยวสิเป็นพรากผู้เยาว์เด้นี่ว่าซั่นดอก
ครับ
อืมค่ะ
ไปท่อนตัวบาดนี้
อืม
<laughs> ไป
อ๋อ
บาดนี้เขา พ่อแม่เขาหรอวะบอกตำรวจนำจับเนาะ ไปมีแต่ไปก็ไปมีแต่สิจับตัวนี้ว่าซั่นดอกเอาจับก็จับถอนตัวว่าซั่นดอกบ่ได้เฮ็ดอิหยังได้ล่ะว่าซั่นดอก
อ๋อ ในความฝันใช่ไหมครับพ่อ
แม่น
อืมทำไม FC ท่านนี้ว่า ฟังไปกระตุกไปฟังไม่รู้เรื่องอ๋อเน็ตไม่ดีหรือเปล่า
บ่มีคลื่นเพราะว่ามันอยู่เทิงเขาเนาะท่านผู้ชม
เออ ถ้าคลื่นไม่ดีหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
สิเป็นเน็ตแบบว่า
ค่ะ
อืมเพราะว่าเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีคลื่นไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับพ่อ
มัน อืม
มันเป็นเทิงภูเขาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
อืม ครับ
ให้ลงไปใต้เขาแฮ่งบ่มีเลยไปใต้เขาพู้น
อืม
ครับ
ค่ะ
บ่มีเลย
อืมครับครับ
แต่ว่าคุณพ่อฝันลักษณะนี้นี่ ตามลัทธิบางท่านนี่ฝันว่าเลขอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าฝันว่าเขามาจับจั่งซี้นะค่ะ
ครับ แล้ว
เลขอยู่แล้วก็คือสิอยู่อยู่ดอก
ฝัน
ฝันหลังจากตำรวจจับแล้วบัดนี้ฝันว่าได้ไปเผาศพเด้บัดนี้
อืม
ศพนี่เอ้าสิมีศูนย์บ่วะ
อ๋อ ศพ เผาศพใครครับพ่อในความฝัน
จักศพผู้ใดแต่ว่าหามันเป็นศพนั่นล่ะให้ไป ร่วมพิธีนำเขาว่าซั่นเถาะ
ค่ะ
อ๋อครับ
เลขงวดนี้สิมีศูนย์แล้วว่าซั่นพอดีศูนย์ก็ศูนย์ว่าซั่นเพราะว่าคำนวณไว้แล้วมันก็เลขวิ่งมันก็ศูนย์กับสามเนาะว่าซั่นดอก
ค่ะ
อ๋อครับงวดนี้คิดว่ามีศูนย์ใช่ไหมพ่อ
แม่น
ศพเนาะ
เออ
มีคนตาย
หรือสิเข้าตัวที่ว่ามีศูนย์นี่บ่จักเนาะค่ะเนาะ
อืม
<laughs> ก็บ่แน่แหล้ว
ค่ะ
ครับแล้วคุณพ่อโดนจับได้ไหมครับในความฝัน
จับได้อยู่ ถ้าฝันแบบนี้ถ้าแม่น หวยออกพรุ่งนี้นะก็คือถูกเลยนะคิดว่า
อืมค่ะคุณ
เพราะว่ามันเคยฝันจั่งซี้นะ ถ้าฝันก่อนหวยออกเราไปซื้อถูกเลขเลยนะ
เคยฝันแล้วก็เคยได้
ครับ
อืม
โอ้แต่ว่าคุณพ่อฝันต่องวดก็แม่นเหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่ว่าช่วงนั้นคำนวณเลขล่างเสร็จแล้วคุณพ่อฝันว่าได้แบกข้าวงี้ใช่ไหมพ่อ
เออที่แรกเกี่ยวข้าว
ครับได้เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวข้าวเต็มนาเหลืองเต็มเลยเนาะ
ครับ
บาดใกล้ๆเลขสิออกก็ฝันมาได้แบกข้าวขึ้นรถ
ครับ
ปัดขึ้นบนอีกแล้ว
อืมครับ
แต่ว่างวดนี้ก็บ่ทันได้ฝันว่าขึ้นที่สูงเนาะค่ะพ่อ
<laughs> บ่ทันฝันดอก
หรือว่าอั่น
ฝันมีแต่ตำรวจจับ จับก็คือที่อยู่แล้ววะจับ
<chuckles> ครับ
หรือว่าสิมาตรงๆบ่จักเนาะให้ล่างมาล่างจั่งซี้นะค่ะพ่อ
ก็ ก็บ่แน่แหล้ว
อืมครับ
เพราะว่ามันปีนขึ้นบนสามงวดแล้วเด้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้า3งวดนี่มันก็มาล่างปกติอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม
ก็เทิงก็คิดอยู่ดอก นั่งคิดนอนคิดอยู่หรือบ่ได้ไปบอก เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าภูเจ้าผาบ่ว่าซั่นดอกเอาชื่อเพิ่นเนาะชื่อเขาตะแบกเนาะ
อ๋อครับ
เอาชื่อเขาตะแบกมาให้คนรู้จัก มันก็เลยบ่ทันตรงบ่ว่าซั่นดอก
แล้วคุณพ่อก็ฝันว่า
ก็เลยบอกว่า ถ้าเข้างวดนี้สิ สิขึ้นไปว่าเทิงเขาว่าซั่นเถาะ
อืม
สิ
อ๋อครับ
ค่ะ
ไป หาอาหารหวานข้าวหรือว่าเอาหัวหมูหัวหยังไปให้บอกเพิ่นจั่งซั้นนะ
ไปเลี้ยงจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
อืม
คิดในใจอยู่
ค่ะ
ครับ
คัน
ให้เขาตลอดว่าซั่นเถาะให้เขาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คุณพ่อจะเอาหมูเอาหัวเห็ดเป็ดไก่ไปเลี้ยงเพื่อน
แม่น
เอาเหล้าเอาอันนี้ใช่ไหมพ่อ
แม่น
คันผู้ใดมีโชคมีลาภเนาะอยากจะร่วมหัวหมูก็โทรหาคุณพ่อได้เนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าเราบ่เรา
อืม
ท่านผู้ชม
เอาชื่อเพิ่นมาแล้วเราบ่ได้ ไปบอกกล่าวเพิ่นเดะ
ไปบอก
อ๋อครับ
ก็คิดอยู่นะ
ครับ
ค่ะ
เลขมันเลยบ่ตรงจักเทื่อมีแต่ปีนมีแต่ปีน
มันเลยไม่ค่อย มันเลยไม่ค่อยตรงนะพ่อเนาะ
<laughs> แม่น
อืม
บัดนี้คุณพ่อก็บนไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม
ว่าให้มาตรงๆคันมาตรงๆนี่สิไปแก้บนหัวหมูแม่น
มาตรงๆ แม่น แม่น
ครับ
บ่ค่ะ
ถ้ามาตรงๆมานี่ขึ้นไปแท้ว่าซั่นเถาะขึ้นไปพุ่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
หน้าผาพุ่นน่ะ
อืมครับท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มาเยอะบอกว่าเลขอั้นเนาะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้เด้เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยฝันว่าได้ไปปีนหน้าผาด้วยนะ
อืม
ประกอบก่อนที่เลขจะออกเนาะไปปีนอยู่เขาตะแบกตรงนี้ใช่ไหมพ่อ
หน้าผา ค่ะ
แม่น
ก็บ่แม่นหม้องเพิ่นอยู่บ่ค่ะที่ว่าพ่อไปปีน <chuckles>
แม่นก็เขาตะแบกนั่นล่ะ
ค่ะ
อืมครับ
เป็นหน้าผา
ครับ
คือเขาตะแบกคือเอาชื่อเพิ่นก็คือเขาตะแบกนั่นมันเป็นแหล่งทำมาหากินของในหมู่บ้านนี่เบิดว่าซั่นเถาะ
ครับ
เป็นพื้นที่แหล่งทำมาหากิน ตั้งแต่พุ่นน่ะแต่มันเป็นดงเป็นป่าอยู่
ครับ อ๋อมันเป็นดงเป็นป่าคล้ายๆกับเขาตะแบกก็คือตรงนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นๆ
อืมครับ
ขึ้นจากนี้ขึ้นวิทย์ จากบ้านไปนี่ก็ขึ้นเขาแล้วขึ้นเนินไปเรื่อยๆขึ้นไป
ครับ
ค่ะ
พุ่นไปฮอดหน้าผาปึ๊บเฮาแนมไปพุ่นโอ้ย ถ้าอากาศดีๆเห็นฮอดอันพระใหญ่เขากระโดงพู้นตั่ว
อ๋อครับโอ้เห็นไกลเนาะเขากระโดง
แม่นเห็นไกล เขาจนพูนอยู่พู้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าแนมลงมามันสิจั่งซี้เลยสักลงเลยต่ำต่ำไปเบิด
ครับ อ๋อครับแสดงว่ามันสูงมากเลยนะพ่อ
สูงแล้วบัดนี้ไต่หน้าผาลงไปมันก็เป็นพื้นที่อีกแผ่นดินอีกแผ่นหนึ่งเนาะ
ครับ
อยู่ข้างล่าง ไปหาเขมรแหม
อ๋อครับ
อ๋อค่ะมันติดเขมรแม่นบ่ค่ะ
แม่นติดเขมรล่ะ
อืมแสดงว่า
ก็บ้านนี่ก็เป็นบ้านสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ครับ
ติดเขมร
อ๋อบ้านพ่อนี่เป็นบ้านสุดท้ายติดเขมรเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่นเป็นบ้านป้องกันชายแดน
อืมครับ
ก็บ่แน่เนาะเพราะว่าก่อนหน้าที่แอดมินสิมาถ่ายมันก็มาล่างตรงๆอยู่แม่นบ่ค่ะพ่อ
ก็มาตรงๆอยู่แต่กี้ก็ได้
ค่ะ
มาตรงมาบ่ตรงปีนคือกันนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าหัน บ่ได้ออกช่องเนาะ
ครับ
ค่ะ
<laughs>
อืม ครับ
ก็เทื่อเลี้ยงเพิ่นเนาะเผื่อเข้าอีกงวดนี้แล้วไปเลี้ยงเพิ่นให้สามตัวเฮ็ดจั่งใด
เออ
เออ
เนาะค่ะเนาะ <chuckles>
อืมครับ ก็คือคุณพ่อตั้งใจจะไปเลี้ยงเพื่อนถ้าถูกงวดนี้
ก็สิ ก็สิได้ไปบอกกล่าวเพิ่นอยู่คิดก็คิดอยู่คิดในใจอยู่
ค่ะ
ครับ
หรือเราบ่ได้ไปบอกเพิ่นบ่ว่าซั่นดอก
ครับ
ค่ะอาจจะมีส่วนเนาะ
เพิ่นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าภูเจ้าผาเนาะ
ครับ ไม่แน่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจะไปทำให้เพื่อนเพื่อนอาจจะให้ตรงๆก็ได้นะพ่องวดนี้
ก็บ่แน่แหล้ว
เนาะก็เลยมาวันนี้ก็ต่องวดให้เลยเป็นชุดเลขล่างนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเด่นที่คุณพ่อให้มากันไว้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
แม่น
แต่ละงวดนี่เลขจะออกมาไม่เท่ากันใช่ไหมพ่อ
บ่บางหันมันได้4ตัวเด้
งวดก่อนมันได้ตัวเด่นตัวเลขล่างนี่ได้แค่4ตัว
แม่น แต่ก็เด่นให้31 95 97
ครับ
แค่นั้น
ก็คือออกตัวเด่นทุกงวดนะพ่อเนาะ
แม่น
งวดนี้มี7คู่
งวดนี้มี7คู่หลายกว่าหลายงวดกว่างวดก่อนนี่อยู่
ครับหลายกว่างวดก่อนนะพ่อเนาะบางงวดก็ได้น้อยบางงวดก็ได้เยอะแต่ถ้าล่างได้เยอะบนจะได้น้อยใช่ไหมพ่อ
แม่น เพราะว่า อันที่จริงมันก็ได้4ตัวนั่นล่ะแต่ว่าหัน พอ4ตัวนั่นมันมีแต่3แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
บาดนี้ มันวิ่ง0กับ 3ก็เลยเอาตัว0นี่อีก3หาง
ครับ อ๋อครับ0กับ3
แม่นวิ่ง0กับ3
ก็เลยเพิ่มมาอีก3หางเอาตัว0ตัววิ่ง0นี่พ่อ
ครับ
0กับ 3
08 09
ค่ะอันมีตัวใดแหน่ค่ะพ่อ
เลขล่างงวดนี้มี53 57แล้วก็93โอ้บ่แม่น 39 39 37
39
ค่ะ
มันก็08 09กับ 63ตัวเน้นให้ก็คือ39กับ08กับ
ครับ
อืม
63บัดนี้ก็อยากให้
อ๋อครับ
FC 4ตัวนั่นอัน53 57 39 37นั่น เพราะว่าสูตรนั้นมันเคยขึ้นบนมา3งวดแล้วก็อยากให้ FC อัน เอาเป็นบนล่างนำ
ครับ
ค่ะ
เพื่อบ่ต้องเอาล่างอย่างเดียวนะ
อ๋อ ครับ
ให้เอาเป็นบนล่างนำ
ค่ะ
ครับ ก็คือเป็น
แต่ว่าเพิ่นหันมักปีนวะ
ครับ
อืม
มักปีน
มักปีนก็คือมักออกตัวกลับอย่างนี้นะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
อืม
39กับ93กันไว้นำเนาะค่ะพ่อตัวเน้นเนาะ
ก็จังซั่นตัว
ครับ
บนล่างเป็นบนล่างไปเลย
ค่ะ
ครับ
เพื่อความแน่นอน
เฉพาะสูตรล่างใช่ไหมพ่อ
แม่นเพราะว่ามันมีบทเรียนมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ <chuckles>
เก้าซื้อแต่ 90มันออก09บน
อืมค่ะ
<chuckles> ครับ
ซื้อ97ไปออก79บนอีก
ครับ ก็คือส่วนใหญ่จะเสียดายกันทั้งนั้นเลยแหละครับพ่อ
ค่ะ
มันนั่นก็
แต่ว่า
36ไปออก63บนจังซั่นติล่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าหลังจาก36มาก็หลายท่านก็จับทางได้แม่นบ่คะพ่อ
แม่น
ก็กันไว้นำก็มีเนาะค่ะ
แม่นอยู่ในบ้านนี่เขาเจ้า พวกเขาเจ้าอัน นี้เขาเจ้าเอาแต่ตัวเน้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็ปีนก็ถือกันแล้ว
อ๋
ห่วย
อืม
อ
ว่าซั่นดอก
ค่ะ
ครับ
ก็มาเว้าให้ฟังอยู่ไปเขาในบ้านว่านนะครับ
ครับ
ตามถือนำอยู่เพราะข่อยกลับเพิ่นว่า
อ๋อก็คือ ครับ
ค่ะ
กลับเอาเพิ่นว่า
ก็คือเขาดูในช่องใช่ไหมพ่อ
แม่น
อืม
ดูในช่อง
ครับ ถ้าเอาแต่ตัวเน้นมันก็ไม่เยอะนะพ่อเนาะ
ค่ะ
แม่น
เลขก็มีแค่3-4คู่นะครับเฉพาะตัวเน้นนะครับ
ของ
ไปกลับ ไปกลับก็จะประมาณ5-6คู่เนาะ
ของพ่อเน้นตัวใดคะพ่อ
ตัวเน้นนะ
ค่ะ
39งวดนี้นะ
สาม
ค่ะ
ครับ
39 08 63
อืมเลขแต่ว่าเน้นนี่แค่3คู่เนาะค่ะเนาะ
อ๋อครับ
เน้นให้สามหาง
ค่ะ
ครับ ถ้างั้นเอาเฉพาะตัวเน้นได้ไหมพ่อที่ซื้อบนล่างกันไว้ครับ หรือว่าจะต้องกันบนล่างหมดเลยครับพ่อ
ก็ยังให้กันบนล่าง4ตัวข้างเทิงนั่นแหล้ว
เฉพาะตัวเน้นใช่ไหมครับ
บ่มันมีตัวเน้นอยู่ นอกจาก4ตัวลงมาอีกมันมีตัวเน้นอยู่พี่2ตัวเด้ ตัวเน้นอยู่ข้าง4ตัวนั้นมีแค่39
อ๋อ ครับ
คือ37 39 57 53อันน่ะอยากให้เป็นบนล่าง
อ๋อครับ
ถือเป็นบนล่างนำนะ
ครับพ่อ
เพราะว่ามันเคยนะมันเคยขึ้น3งวดแล้วเนาะ
ครับ
ทั้งงวดนี้ก็กันไว้เอา
3993
อืมครับ
งามอยู่เนาะ39 งวดเมื่อกี้มันดังบ่ฮึ
อืม 39เออ39ดังอยู่งวดเมื่อกี้นี่
มางวดนี้บ่จักเนาะ
ก็บ่แน่ละ
อืม 39นะครับแล้วก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะตอนที่แอดมินลงคลิปไปคือดูเลขพ่อจะถูกเหมือนเดิมถูกจริงๆด้วยเนาะ
อืมค่ะ
ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมท่านนั้นจะได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อหรือเปล่าเห็นคอมเมนต์มา คอมเมนต์
ถืออยู่ถ้าเพิ่นปีน
ครับ
ซื้อ79ให้97ก็ซื้อ79
ครับ
ตรงกันกับ
79 97 95 59 31 13อันนั้น
ค่ะ
ครับ
ถือ
เห็นแต่ทางหลังพ่อนี่336
ก็คือ
<chuckles> มันมีโอกาสมาเบิ้ลบ่คะงวดนี้
สิเบิ่นดูเถอะว่า
<chuckles> ครับ
งวดว่าหันก็ให้บนไปอัน4กับ7เนาะ4กับ7ก็เอา7ให้เอา7มาให้หลายโพด7ก็ได้ว่าเนาะเลขวิ่ง
ค่ะ
โอ้วิ่งพ่อมา3ตัวเลยนะพ่อเนาะ
เอา7ให้3ตัวเลยนะ
แต่ว่าวิ่งพ่อก็แม่นเหมือนกันเด้ เนาะ
ค่ะ
คุณพ่อให้4 4กับ7 7มา3ตัวเลยนะครับเลขวิ่งพ่อเนาะ
7มา3ตัว
สมมติถ้า7มันมาเยอะอย่างนี้เราไปวิ่ง7นี้มันได้ถ้ามันเป็น7 3ตัวมันได้เงินเยอะไหมพ่อ
มาแล้วก็ได้ตัวเดียวเนาะ
มันก็ได้ตัวเดียว
มันก็ได้แค่ตัวเดียว
แม่น
อืมครับ
ก็ได้ตัวเดียวนะ พอเฮาวิ่ง7เนาะ
ครับ
7เนี่ยมันสิอยู่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแค่นั้นเด้
ครับ
เฮาวิ่ง7เลขวิ่งเป็นจั่งซั้น
ครับพ่อ งวดนี้วิ่ง0กับ3
ล่าง0กับ3
ตัวไหนมันเด่นกว่ากันพ่อ
0กับ3บ่3น่ะเด่นกว่า
อ๋อครับ3เด่นกว่า
งวดก่อนมันก็ได้2ตัวจังซี่ล่ะแต่ว่า พ่อให้แต่เก้า มันได้9กับ2
ครับ ครับ
มัน2มันเก้าผมมา2เนาะ มา2 3เนาะ
อ๋อล่างใช่ไหมพ่อ
งวดก่อน ล่าง
ค่ะ
งวดนี้ให้เบิดเลยให้2ตัวเลยบัดนี้
ครับ
นี่0กับ3
ครับ0กับ3แต่เด่นที่สุดก็คือ3
แม่น
ครับ
3แล้ว39แล้ว เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ก็ ตัวมักก็คือ39ตัวเดียวเลย
ค่ะ3993นำเนาะ
<laughs> กลับเอา
ค่ะ
ครับ
39 แต่ว่าผู้ใดมักหันหัวเป็น6ก็636คุณพ่อก็เป็นตัวเน้นคือกัน
เอ้า 63ก็อยู่ข้างล่างนี่เด้36
ค่ะ <chuckles> 6336
เออ
แล้วก็สมมติถ้างวดนี้เลขล่างมันได้7ตัวเนี่ยเลขบนนี่จะเหลือประมาณกี่คู่พ่อ
เลขบนถ้าเอาแต่ตัวเด่นมันก็3ตัว
อ๋อครับ
อืมค่ะ
บ้านเฮาก็มันก็ต้องมีตัวกันอีกอะเนาะ
ครับพ่อ
ค่ะ
ก็คือแต่ละงวด
แต่ขามัน หลุดเด่นมามันเข้าตัวกันหั่นตะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะเอาแต่ตัวเด่นหลายก็โอ้มันก็ กันแม่นอีหลีคนแนมยังสิถูก
ครับมันไม่มีใครแบบให้เม็ดเดียว2เม็ดถูก
<laughs> แม่น
อืม
นะเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
ตัว2ตัวถูกก็โอ้โหสุดยอดแล้ว
เออ แม่นอีหลีจังสิถูก
ตัวเดียวถูกจั่งซี้เนาะ
<chuckles> อืมนะครับสุดท้ายก็ต้องมีตัวกันตัวเด่นที่อันนี้กันไปเนาะเป็นตัวกันสำรองเนาะ
แม่นแม่นแม่น
นะครับ
แต่ว่าก็ส่วนมากตั้งแต่มาถ่ายมามันสิเป็นเข้าตัวกัน โอ๊ย ตัวเลาะ ไอ้ตัวเน้นตลอดเนาะ
ตัวเน้นเอาตัวเน้น
อา
ค่ะ
ครับแล้วที่ผ่านมาก่อนที่แอดมินจะมาถ่ายส่วนใหญ่เข้าตัวนี้ทุกงวดไหมพ่อ
เน้นคือกัน เน้นตัวเน้น เพราะว่าก่อนแอดมินสิมาก็พอเฮ็ดแล้วพ่อก็เขียนไว้กระดานนั่นแหล้ว
ครับ
เขามาแต่ในบ้านเขาก็มาเบิ่งเขา
อ๋อครับ
มาถ่ายเอาโทรศัพท์มาถ่ายเอาเขาก็ไป
ครับอ๋อเขามาเอาเลขกับพ่อเขามาถ่ายเอาใช่ไหมครับ
แม่น
อ๋อ เพิ่นมาขอโชคลาภเรื่อยแม่นบ่คะพ่อ
เขาก็มี มาเลย ตั้งแต่ก่อน
อืม
เฮ็ดน้ำตาเทียนเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออ ตั้งแต่พุ่นน่ะ
อืม
อันแม่นอยู่เดะน้ำตาเทียนก็ได้
ตอนเฮ็ดน้ำตาเทียนนั่นมาโหย <coughs> เดินนี่มอเตอร์ไซค์ว่ามันหม้องขายรถเนาะ
โอ้มากันเต็มเลยใช่ไหมพ่อ
<laughs>
มาเบิ่งตอนเฮ็ดพิธีนั่นบ่คะพ่อ
มาเบิ่งตอนเฮ็ดพิธีลุกลุ่มคือเฮาเบิ่งเขาเบิ่งตีไก่นั่นแหล้ว
อ๋อ
<laughs>
มุงเลยใช่ไหมพ่อ
มุ่งเลย
มุงอยากได้เลขนะพ่อเนาะ
มุ่งว่ามันสิเอาตัวใดนะสิลุ้นกันนั่นเพิ่นสิเขียนให้ตัวใดนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขเฮ็ดพิธีพ่อนี่ คันบ่มางวดนั้นตามอีกแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่างวดถัดมามันเข้า3ตัวเลย
เออ
เหมือนอันงวดมันได้620เนาะ
มันได้620
กลับไว้พร้อมเป็น920มันมาออกงวดถัดมา3ตัวโตดเลย
เออ เออ
209ติ
ค่ะ 209
ครับ มันออก209คุณพ่อทำได้9เออ 620
620 920
920เนาะ อืมแล้วมีท่านผู้ชมเขาขอมาไหมพ่อ
ขออันใด
ขอทำเกี่ยวกับทำอันนี้ครับพ่อ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่โทรมาก็จะขอแต่สูตรอย่างเดียวใช่ไหมพ่อ
แม่นเขาเรียกสูตร
อ๋อครับครับ เพราะว่าสูตรคุณพ่อมันก็เดินดีอยู่แล้วเนาะ นะครับแต่ว่าคุณพ่อ
เพราะว่าถ้ามาทำผู้อยู่ไกลก็มันก็ โอ้เสียค่าน้ำมันหลายเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันเลขสูตรเฮาโทรมาถามเอาก็ได้
ครับ
อันผู้อยู่ไกลผู้เพิ่น
ครับ
ได้เบอร์โทรเพิ่นก็โทรมาถามเอา
อืมครับ
โทรมาถามตลอดนั่นล่ะ
ครับ
บอกเพิ่นอยู่ว่าโอ้ยมื้ออื่นทำแล้วเสร็จพอดีว่าซั่นพอดีนะมื้ออื่นนี่แอดมินเพิ่นก็สิมาลงคลิปว่าซั่นดอก
ครับ อืม
ว่าลง
มีท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่า77มาได้ไหมพ่องวดนี้
77
เบิ้ลมันจะเบิ้ลนะครับ
เบิ้ล บ่ค่ะ
บนน่ะ77อ๋อสิมาอีกดูแท้บ่
วันนี้งวดนี้เลขออกวันเสาร์เนาะพ่อเนาะ
วันเสาร์มันก็มี7อยู่
ครับ
มี7มี4กำลังวัน
ครับ แล้วอันนี้ของงวดไหนพ่อต่างประเทศเนี่ยครับ
ลาวของมื้ออื่นแหล้ว
ของวันจันทร์ใช่ไหมครับพ่อ
แม่น ของวันจันทร์
อันนี้ก็มีคนขอมาเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปส่องถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ
ครับเป็นเลข
แต่ว่างวดว่าหันบ่เข้าว่ะ มันไปออก92ก่อนเบิ่นนำล่ะ44เนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ความสิบ่ถูก
อ๋อสูตรพ่อเนี่ยถ้ามันเบิ้ลมันไม่ค่อยถูกใช่ไหมครับ
บ่ถูก
รวมทั้งเลขต่างประเทศด้วยใช่ไหมพ่อ
แม่นคือกันล่ะ
อ๋อครับ
ออกเบิ่นยังพ่อก็ยังบอกว่าถ้ามันเบิ่นมันบ่ถูก เบิ่นหน้าเบิ่นหลังเห็นบ่ยังมันมีฮอดแค่78เนาะ
ค่ะ
ครับ
นั่นเดียว6ตัวน่ะ
อืม
ค่ะอันสูตร6ตัวมา3ตัวเนาะค่ะพ่อ
นั่นแหล้ว
อืม
อืม
ครับ
มันไปมาเบิ่นเนี่ย
สูตรหก
ค่ะ
มันเป็นเลขตัวเดียวเนาะ
ครับ
777 9 มัน
จังว่า คุณพ่อสิให้แต่สูตร2ตัวมามันจั่งบ่ได้ตัดเลนเนาะค่ะพ่อ
อืมถ้าสูตร
สองตัวมันก็ง่ายนั่นแหล้ว
ค่ะง่าย
ครับ คืออย่างนี้ลงทุนง่ายเลยนะพ่อเนาะ
ค่ะ
แต่สมมติถ้าท่านผู้ชมงวดนี้อยากได้6ตัวมา3ตัวนี้ก็
โทรเอาก็ได้
ติดตามเนาะ
ค่ะ
ครับ
หรือสิลงให้เพิ่นอยู่บ่
ครับก็
อันเดี๋ยวลงเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้ค่ะพ่อพร้อมสูตรบนเนาะ
โค้งสุดท้ายก็ได้
ครับ
เผื่อผู้ลางคนก็อยากได้ไปจับเอาจั่งซี้นะค่ะ
จั่งก็ได้
ครับ
ค่างวดว่าหันมันบ่เข้าแม่นบ่
<chuckles> ค่ะ
ครับ
ก็มาเข้างวดนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
พองวดว่าหันมันเป็นเบิ้ลบ่แม่นหยังดอก
อ๋อเหมือนที่พ่อบอกไว้เบิ้ลมันจะไม่เข้านะพ่อเนาะ
ค่ะ
แม่น
มันจะเข้าแค่2ตัว ก็รอดูท่านผู้ชมสมมติท่านผู้ชม
สองตัวมันก็เสียดแล้วบ่หันเนาะมันมีแค่78เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขมา79
ครับ
แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งน่ะมันเข้า23อันสูตร6ตัวน่ะค่ะมันเข้า23สูตรข้างล่างน่ะค่ะพ่อ
แม่นอยู่หันไปล่างเนาะ
ค่ะ
เป็นเลขล่าง
ครับ ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะถ้าอยากได้เลข6 ตัวมา3ตัวนะครับแต่ถ้าไม่เบิ้ลงวดนี้ของคุณพ่อมันก็จะถูก3ตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าสถิติเก่ามันสิเข้า3ตัวตลอดยกเว้นงวดใดมันเบิ้ลน่ะค่ะ
แม่น
อืม ครับ โอเคเนาะท้ายคลิป
เขาเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง
ครับ
เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังคือมันบ่เข้า
ค่ะ
ครับ อันนี้เมื่อกี้มันก็เบิ้ลตั้งนานเนาะพ่อเนาะ
แม่น779เนาะ
ครับ 779
มันน่าสิว่า778ว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
อัน778ก็สิถูกอยู่
ครับ
เพราะว่าเลขมัน78เนาะ
ครับ
78ตัว7887ก็บ่ให้กลับเด้
อ๋อครับ
บ่ให้กลับเป็น87นำ
ครับ
มันผ่านมา79เนาะ
ครับ
เลขบน
อืมครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับแนวทางต่องวดของคุณพ่อนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับยังไงก็ขอบคุณคุณพ่ออีกครั้งนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆปังๆเด้อ FC เอ้ยงวดที่มานี่ตรงๆเลย
ค่ะ
ครับ นะครับแนวทางต่องวดของคุณพ่อนะครับผมแนวทางประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568นะครับตัวเด่นแอดมินก็ขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วนะครับท่านผู้ชม วิ่ง0กับ3นะครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ